สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ วันนี้เราจะมาทำคลิปอำลา อำลาผู้ใดดีวะ อำลาไอ้บ่ บัตเตอร์ฟลายหรือว่าไอ้มังสวิรัติดีวะ แต่ว่าข้อยสิว่าอำลานี่แหล้ว อำลาบัตเตอร์ฟลาย ดี เอ็กซ์ เออ ตัวเพิ่ม damage ให้ไอ้ ตัวเพิ่ม damage ให้ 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 ให้หยังเกาะ ให้โกริบาส เออ ไปเฮา วันนี้เราจะไปตบ เฮา วันนี้เราจะไปตบคนพลังหน่อยๆก่อน ให้มันคือๆแหน่จักหน่อย หมู่ข่อยแต่ละคนมีแต่คนไอ้นั่น มีแต่คน มีแต่คนคักๆ เราก็ต้องอำลาก่อน อำลาแบบนี้ นี่ละ นี่ไง อำลาด้วยการตบผู้นี้ล่ะ <laughs> โอ้ แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นละจังหวะนี้ ยี่สิบหกล้าน เบาเบาอำลาเลย นี่ดีกว่า อำลาทีม จับไป จับคู่ไป ชูโอ้ สู้บ่ได้ คันซุมใดมีไอ้นี่ เอ้ย นี่ล่ะ อำลาด้วยการตบแทงท็อปนี่ล่ะ อำลาด้วยการตบแทงท็อปมาสเตอร์ พลังสิบสามล้าน เซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งสาม เอ้ย ใกล้เคียงกันเซิร์ฟเวอร์ มา ขอเรียกว่าอีก ชูเข้าไป ดูความรุนแรงของโกริบาสค่อยนะครับ ใส่อันตีไปธรรมดาก่อน ชิวๆ ชูเข้าไป ก่อนใส่อันนั้นลงทีม ก่อนใส่ซูเปอร์อลอยดักชายลงทีม เออ พี่ดำเฮา นะ มันสิถึกตบซะบ่ล่ะ ชุบโชะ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  ตูม สี่สิบเอ็ดล้าน ระเบิดที ต้องเบิ่งระเบิดโกริบาสโชะ ตูม ร้อยเจ็ดสิบหกล้าน <laughs> มั้ง คันคือบ่คันนึกว่าผิดนะ ร้อยเจ็ดสิบหกล้านระเบิดทีหาย หือ <laughs> สะใจ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการอำลา ตัวระดับ เอส อาร์ ไปแล้วครับ